โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวอิซักนะฮะ กองหน้าวิวตัน 98 นะของสวีเดนเรอัลโซซิดัดนะอายุ 21 ปีเท่านั้นคนนี้นะอิซักมา รีวิวนะทำเกมรุก 97 บอลโทรน 89 เลี้ยงบอล 89 แล้วบอลกับตัว 8 86 นะส่งสั้น 79 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จบสกอร์ 99 เลยนะฮะ มีโหม่ง 87 โหม่งได้นะ speed 97 speed ต้น 90 ความเร็วได้ พลังการยิง 96 กระโดด 85 โหม่งได้ คือโหม่งได้เลยจบสกอร์เรื่องการโหม่งได้นะแล้วก็ยิงคมหาช่องดียิงแรง แข็งแกร่ง 95 เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวออกสไตล์นี้อีกแล้ว แข็งแกร่ง แล้วก็ความเร็วมาคู่กันเนี่ยโกงแน่นอนนะ balance 86 stamina 91 นะโอ้โห ความเร็วได้ไม่แปลกแต่ได้แข็งแกร่งเนี่ยดิ เนี่ยมันโกงตรงนี้แหละนักเตะหลายๆคนเนี่ยที่มันไม่มี มันมีประมาณนี้เช่นลูกากูประมาณนี้ก็คือเร็วแล้วก็แข็งแกร่งนะแต่อิซักดูดีกว่านะเอาจริง แข็งแกร่ง 95 ความเร็ว 97 นะฮะโอ้โห จับยากอยู่นะ ผมว่าจับตัวยากอยู่นะอิซักนะ skill ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ skill ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่มี skill flip นะมียิงลูกพุ่งยิงท่ายากตอกส้น นะฮะมี ยิงโดยไม่ต้องจับบอลไล่บอลแล้วก็ super sub สไตล์ก็จะเป็นกองหน้าทั่วไปเลย นะฮะโอเค มาอิซักยิงคมยิงแรงหาช่องดี นะมีความเร็วเสือกแข็งแกร่งต่างหาก โอเคผมไปเลยฮะโอ้ยเคลียร์ผมมา
Good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เกมแรกสำหรับอิซักนะเกมนี้ก็ ไม่ฟิตว่ะ นะฮะหัว ตกเลยว่ะเกมแรกก็หัวตก
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
เลยว่ะ มาแต่ก็ต้องลองเพราะว่า กำลัง มันก็ค่อนข้างเยอะหัวตกนิดหน่อยคง ไม่เป็นไรมั้ง
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
มาผม นะอิซักจะทำได้ดีไหมในเกมนี้ มาที่อิซักฝั่งนี้ส่งสั้นไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่นะ
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
แต่ก็ พยายามแบบนิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อย
It really does have a very special feel to it.
เนี่ยมาอิซัก มาฝั่งนี้ ยังไม่ถึงแต่ยังได้บอลอยู่ไหมโอ้โหส่ง
As you can see, we've already started here.
ไปก็ยังไม่ถึงฮะ
Golden.
มาที่โรนลโดฮะฝากอิซักฝั่งนี้ไทยไปคืนมาโดขึ้นแล้ว
Now it's Cristiano Ronaldo. It's Cristiano Ronaldo.
โดขึ้นแล้ว
He's left his man.
ไปก่อน ไปก่อน ปาดมายิงจ่อๆโอ้โห
Keeper's ball.
นะคาสยัสมาจับไม่ได้นะครับผมกะแบบจะเล่นจ่อๆเลยซะหน่อยยังไม่ได้ฮะ
His body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
มาที่โกเซนนะ ฝากคริ สเตียโน มาที่ ซัก เอาไปคืนแล้วก็โดแทงโอ้ยหลุดลูกนี้เข้าเท้าขวา ยิงเรียบร้อย
Goes for goal!
1-0 มาเลยฮะ
The net!
มาเลยสำหรับอิซักนะครับผม
Half time rapidly approaching.
ไม่ใช่ 1-0 ดิโดนนำไปก่อน
That could be a big one.
แต่ได้มา1 ลูกนะโอ เค นะถือว่า หาช่องดีถ้า
Look at that.
ส่งสั้นโอเคมันก็จะประมาณนี้
That's how you play on the counter. Quick and decisive and route cleared
นะ โอ้ยเคลียร์ผมจบเกมครึ่งแรกนะฮะ โดนไป2เม็ดแต่อิซักก็ถือว่ายิงตีตื้นขึ้นมาได้ใน1ลูกนะครับผมมายิงคู่กับโดค่อนข้างเหมาะเพราะว่าโดเนี่ย สองสั้นโอเค
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
นะสองสั้นโอเคแล้วก็อิซัก
I mean,
เนี่ย
from what we've seen
ยิงได้เหมือนกัน แล้วก็มีความเร็ว
so far, both sides have provided ample evidence that
ก็ น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมแต่จริงๆโรนโดเนี่ยยิงคู่ไม่ใครก็
they
มันก็ดี
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
นะเลยจับ มายืนคู่กับอิซักเลย นะอิซักก็ทำได้ดี นะ
that the next one
ถ้ามีคน ส่งให้แม่นๆมันก็ได้สวยนะ
will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see how the teams goal in this second half.
ไม่ใช่ ปัญหานะ มาที่โรน โดฮะอิซักวิ่งแล้วเปล่า แทงไปดีครับลูกนี้
Can't hold back, though.
ยิงโอ้โห สุดๆนะครับผมนี่แหละข้อดีของอิซักก็คือหาช่องแล้วก็ยิงไม่งอย่างคมนะมา
The purest possible contact.
โอ้โหครึ่งหลังมาทำได้ดีมากเปิดมาก็ได้ยิงได้เลยฮะ
What a fabulous strike. Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
อิซักเอาดิ ขนาดเกมไม่ฟิตนะเนี่ย
It would have taken something really special to keep
ไม่ค่อยจะฟิต สักเท่าไหร่ มาที่อิซักฮะฝักฝั่งนู้นก่อนโกเซนไป
Foden. Half an hour gone.
โกเซนวิ่งไปอิซักเลี้ยงขึ้นมาแล้ว
Gets away from his opponents.
อิซักรออยู่ นี่โอ้โหแต่บอลยาวแต่เต็มเสาเลยฮะโอ้รู้สึกว่าตอนแรกเหมือนจะรอบอลแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาขาไปยิงได้แต่ชนเสาโอ้โหโคตรเสียดาย
Yeah. Well opposition.
เนี่ย มาที่โรนโดฮะอิซักวิ่งอีกแล้วไปดีครับผมโอ้โหอุ้ยเสียดายแล้วนะ
Cristiano Ronaldo. And he's straight offside.
แต่วิ่งขึ้นดีมากนะฮะโอ้โหอิซักว่าตัวหลักเลยนะครับผมนะคือวิ่งขึ้นดีมากๆอ่ะนะ มาที่อิซักก่อนฮะ
What he's paid to do.
ไปให้ฝั่งนู้นโกเซน
It out wide,
เอามาคืนอิซัก
into the middle.
ลูกนี้ต้องยิงหวังมุมนี้แต่โดนเข้าเร็วครับผม แต่ขึ้นเกมหาช่องนี้โคตรจะ
Juventus are actually displaying the game then.
ดี มาที่โฟเดนนะ
That's really good positioning.
ฝากอิซัก
They could have doubled their lead there.
ฝั่งนี้มิ โดป่ะ แทงให้ไปแล้วโอ้โหไปคนเดียวความเร็ว
Isak
ความเร็ว
going through.
แล้วก็โอ้โห
Crowd calling for him to shoot.
โกออก มาตัดอีกนะครับผม
Juventus have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
โอ้โหคือ แต่เข้ามือสุดๆบอกเลยว่าเข้า มือสุดๆอิซักนะที่อิซักฝั่งนี้ฮะมีโดวิ่งแล้ว ให้โด ให้ซักโอ้โห
Well intercepted, really alert to the danger.
โอเคผมจบเกมแรกครับผมเสียดายมากนะครับผม ลูกเดียวเท่านั้นนะ
Added time is up, and there goes the whistle.
แต่ โคตรโคตรโคตรพอใจเลย
Cold-blooded contest.
นี่ขนาดไม่ค่อยฟิต
Both teams had their moments.
นะ อิซักไม่ค่อยฟิต จริงๆนะฮะ
They are beaten by the odd goal.
ยิงไป 2 ลูกนะครับผม
What was that, Jim? What are you thinking?
โอ้โหคือ
Well, the surprise for me was seeing the team look so feeble in what is usually a strongly protected area.
เข้ามือเลย อะเข้ามือจัดๆ เลยอะ นะฮะ นะฮะ ชอบอะ
But the centre of their defence looked open and very, very unsafe.
เกมนี้แม่งสุด จริงอะ นะ มา
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night.
อันนี้คือลูกแรก ของอิซักครับผมหลุดไป อย่างนี้ นะแล้วก็ยิง 1-0 เบาๆลูกนี้เรียบๆง่ายๆเลยนะชิงกับโดสวยๆแล้วก็อิซักอีกแล้วเอเซเดคริสเตียโนหลุดไปอย่างนี้แล้วก็ยิงเลยตรงนี้โอ้โหยิงแรงมากนะยิงแรงและเสียบมุมเลยอ่ะโอ้โห เอาเรื่องดูดิ นะไปลุยเกมที่2ต่อกันนะผมโคตรชอบนะไปต่อเกมที่2กันนะโอเคผมมาเกม ที่ 2 สำหรับ
Well, good evening to you and welcome
อิซักและก็เกมแรกบอกเลยว่าเจ็บ
this most perfect evening for a game of football.
โคตร เจ็บ นะฮะคือดีเกือบทุก อย่าง
Conditions are absolutely splendid,
สองสั้นเอาจริงสองสั้นก็ คือแม่นแม่นหลาย ลูกนะ
the folk of this town have come out in their droves for this match.
นะมาดูเกมที่ 2 กัน นะเกมนี้ค่อนข้างฟิต เลย
Why wouldn't they?
นะฮะดู ซิว่าจะดีกว่าหรือเปล่า
It is an ideal circumstances by the Crowd. You have to admire commitment like that because he could easily ignore that and just keep walking.
โดดแทงมาให้โฟ เดนฮะ โฟเดนหลุดไปแล้วหลุดไป แล้วหลุดไปแล้วหลุดไปอย่างงี้โอ้โดนเสียบ
Others. Oh, that's a foul and the whistle's gone.
นะ โอ้โห กะว่าจะปาดกลับมาให้ซักนะเนี่ยแต่ลูกนี้น่าจะใบแดงนะเพราะว่ามันเป็นกองหลังคนสุดท้ายดูดิมันฟันได้นะฮะใบแดงมั้งวะถ้าไม่ใช่แดงเนี่ยมัน
Has been told to walk.
โอ้โหแดงครับผมเป็นใบแดงฮะ
Be wary of his reaction now.
มาอีซัก ลองยิงละ
He wouldn't want to risk further sanction.
แต่จริงๆ ฟรีคิกไม่ดีก็ต้องลองแล้วครับผมจังหวะ นี้
Well, not the best way to deal with it, but
มาความโค้งไม่ได้กูใส่เต็มข้อไว้ก่อน
the old threat of pace clearly made him feel
แต่โอ้โหไปตรง
a tad uncomfortable.
กูไปหน่อยดูดิมันไม่ค่อยฉีกนะฮะแต่แรงอยู่นะ
Save!
ว่าจะใส่แบบติดไซก้อยนิดหน่อยแต่
That's a fine save.
นะเสียดาย นะ
Absolutely
มาที่โรนโดฮะ
Trippier.
ฝากอิซักเอาหลุดไหม
Isak.
แทงไปทีน่าจะหลุดลูก นี้
Through ball.
ไม่ ถึงไม่ถึงโอ้โห
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
เปลี่ยนไว้ก็ยังไม่ ได้ นะ
Good challenge, he just stood firm.
โรนโดอีกทีไทยไมซักเอามาอย่างงี้โกไม่ออกมาก็น่าจะเรียบร้อยดีครับผม
Through here. Oh, he's going for goal! Back of the net!
นะโกไม่ออกมางี้ก็เสร็จดีฮะมา
Grab themselves an equaliser!
หนึ่งลูกแล้วซักในเกมนี้ นะแต่เสียดายลูกฟรีคิกเมื่อกี้มันไม่เข้ามุม
Oh, the invitation was received with such a clever run,
อ่ะ เอา เลี้ยงใหม่งี้ ก็เสร็จดิ
and he had that defence in utter confusion.
เสร็จดิโดวิ่งแล้วโดวิ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ยน่าลองนะครับผมโอ้โหเดี๋ยว ขอดูภาพช้า
What a hit!
ขอดูภาพช้าโอ้โห
It is a gem!
คือมันเข้ากลางโกเลยนะเมื่อกี้
Gem!
นะมันใช่เหรอวะ
And the game is well and truly turned on its head.
โอ้ยิงโหดมาก นะไปเข้ากลางโกเลยอะ
Yeah, that does look a foul.
ลูกเมื่อกี้
Referee's given a free kick.
เฮ้ย โอ้โหแบบเหมือนบอลหายแล้วก็วับไปอยู่หลังประตูแล้วอะนะ ยิงอย่างนี้ เอาเรื่องอยู่นะ โคตรโหดเลยว่ะ
Chance to break.
เดวี่แบบเลี้ยงบอลมาอิซักอยู่ฝั่งนี้
Davis steaming forward.
แทงไป มาได้บอลแล้วอิซักแต่เปิดบอลไม่ดีนะต้องหามุมโอ้โหโดนเสียบอีกแล้ว
Back into the middle. Some space. He's been side down. Is that a penalty?
แต่มุมนี้ยิงยากอยู่นะ
The referee has given a free kick just outside the box.
<laughs> มุมนี้ ยิงยากอยู่นะ โดนเสียบเป็นว่าเล่นเลยว่ะเห็นเร็วๆหน่อยนี่ก็เสียบกูจังเลยเนี่ยจะยิงยังไงอะที เนี้ย
Chance to deliver a ball into the box.
ยิงไม่น่าได้ต้องเล่น สูตรสั้นๆ
So who's he going to be aiming for here?
ต้องเล่นสั้นๆก็ไม่ได้ก็ต้องเปิดอย่างเดียว นะต้องเปิดให้ใครก็ไม่รู้ เดวี่ฝั่งนี้
Davis.
นะบอลเข้ากลางก่อนแล้วกันเดี๋ยวอู้เกือบเสีย
De Ligt.
เปิดไป
Oh, that is asking for trouble.
นะ เล่นประมาทไปหน่อยเล่นประมาทไปหน่อยโอเคยังได้อยู่แก้สถานการณ์ได้ดี แทงไป มาอีซักอีกทีตรงนี้ยิงโอ้โหกูเซฟได้ว่ามือหักแล้วมั้งน่ะโอ้ยิงแรงมากนะโอเคจบเกมครึ่งแรกครับผม
First half is done. Oh, what a comeback.
กับอีซักนะโอ้โหต้องดูภาพช้า
I didn't see that coming,
ลูกที่สองจริงๆ
nor I think
คือคาใจมากมันไปยังไงวะ เนี่ยมา
So there was the first half.
ภาพช้าลูกที่ สอง
Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that.
สุดๆ อ่ะ นะ แป๊บนึง นะ รอก่อนนะ
Frantic,
ขอดูภาพช้าก่อนนะ
frenzied. It was unmissable and it was irresistible.
สุดจริงสุดจริง นะลูกนี้ปะวะ
Forget about the analysis on this one, just enjoy it.
น่าจะเป็นลูกนี้ ละมั้ง ดูไทยมาเอ้าไม่ใช่ลูกนี้ อีกลูก หนึ่ง
Very little in it. The Score at half-time is
อีกลูกหนึ่ง เนี่ยลูกเนี้ยดูนะดูนะมันไปยังไงวะดูดิ เนี่ย ปังโอ้โหยิงกลางประตูเลยนะยิงกลางประตูแล้วโดกูโกมันไม่โดดเลยอะนะแสดงว่ายิงเร็วสุดๆลูกนี้เต็มข้อแบบโอ้โหโกไม่โดดแล้วมันเหมือนแบบหงายท้องไปเลยอะนะ สุดแรงโดโกโดดไม่ทันหงายท้องเลยครับผม มาไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมสำหรับอิซัก สุดยอดมันยิงสุดยอดโอ้โห อึ้งเหมือนกันนะลูกยิงลูกนั้น
The start of the second half.
มาเกมที่2อิซักไปแล้วได้บอล
Isak.
เข้าขวายิงอีกที ยิงอย่างเดียวช่วงนี้นะฮะ
Games, and now that parity has been restored early in this half too, this game can take off in a direction they weren't expecting.
มาที่ซานโชฮะอิซักรอไหม อิซักวิ่งดี นุ่ม ไม่ยอมวิ่ง วิ่งดีโอ้โหแต่ซานโชวิ่งว่ะ
Next phase of play requires
นะฮะโอ้ดอกบอลได้ครับ ผม
The finish was actually bang on too.
แต่น่าจะขึ้นไม่ไหวว่ะ ฝากอิซักก่อน แต่ฝั่งนู้นก่อนโอ้โห
Juventus get themselves into the lead.
ชัดเจน
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
ชัดเจน ลูกนี้ ส่งอย่างนี้นะครับผมอิ ซัก นี่คือเป็นจุดด้อยเหมือนกันก็คือส่งสั้นไม่ค่อยจะดี
bang.
นะ มาที่ซานโชฮะ
Quite a thriller this one's become.
อิซักวิ่ง ไหมไทยไปก่อนละกันน่าจะ หลุดว่ะลูกนี้
Oh, I think the coach will really be...
ยิงเลยโอ้โห
Shooting chance!
กระดอนเซฟมาอย่างนี้โดโมงเข้า ไหม
Ronaldo gives chase.
ยังไง นะฮะ ยิงอย่างแรงอ่ะนะฮะหมายโด
Trippier
ปาดมาอิ ซักฝั่งโน้น
doesn't get it forward quickly.
จ่อเรียบร้อยไหมโอ้ยไม่เข้า เป็นไปได้ยังไง
Carts it away.
นะ มาที่โรนโดเหมือนเดิม
Looking for.
แทงไปเลยอิซักโอ้โหอาโนวิ่งมาตัดได้อีก นะ มาที่คริสเตียโน
And it's Cristiano Ronaldo.
อิซักวิ่งแล้วอย่างน
He's found his man.
ี้ ยิงมุมนี้เลย นะแม่กูก็เซฟอยู่นะครึ่งหลังมานี่กูเซฟอยู่นะ เนี่ยมาแต่ลูกโมงเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ นะลูกโมงก็ได้เหมือนกันไอ้ซักมาเปิดโค้งๆเข้าไปฮะจิปเปีย จะได้โมงไหม ลูกนี้เป็นซานโชอ่ะ นะ
Cleared away.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Davis.
มาอย่างนี้เหมือนเดิม ยกไปไม่ถึงนะฮะ มาทีซักเหมือนเดิมมุม
Might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
เข้า ขวายิงได้ไหมโอ้ โห แม่จังหวะโดนตัดตลอดนะ
Messi.
ทีโรนโดอิซักไปแล้ว
It's Cristiano Ronaldo.
ฝากก่อนแล้วกัน ไม่รีบแล้วเอ้าล้ำหน้าเหรอ
It's offside. Yes, it is.
โอ้โหล้ำหน้าเฉย นะ นิดเดียวคือวิ่งอะวิ่งดีมากนะครับผมแต่บางทีมันก็วิ่งแบบ เลยไปอะนะ โรนโดอิซักไปแล้วเดี๋ยวโอ้โหส่งให้ใครวะน่ะ โคตรน่า เสียดาย
There goes the final whistle.
นะ โอ้โหโอเค ผมจบเกมนี้
What a game.
เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันนะใช้งานได้ดีเหมือนกันอิซัก
Wonderful stuff and the right result. Neither side really deserved to lose. Well, Jim, how do you reflect on what we've seen?
โอ้โหยิงไป 2 ลูกคนเดียวแต่โอกาสเนี่ย เยอะ
Juventus can always take more positives from a result like this.
เยอะมาก เยอะจนแบบโอ้โห แต่คนส่งให้ เนี่ยมัน
Yes, there is some tidying up to do,
ไม่รู้ทำไม เหมือนกันนะส่งไม่ค่อย
but some real promise too.
จะ คือส่งแม่นแต่ไม่ถูกคนอ่ะส่งไปไม่ถูกคนอ่ะ
Thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
นะฮะ โอ้โหอิซัก ผมอึ้งลูกที่2จริงๆอันนี้คือลูกเนี่ยลูกที่2ลูกนี้แหละเลี้ยงมาคนเดียวแล้วก็ยิงแบบโอ้โหดูดิหายนะครับผมยิงกลางโกเลยเนี่ยยิงเข้าตรงกลางเลยโอ้โห โคตรโกโดดไม่ทันแรงมากนะลูกได้ยิงแรงมากสำหรับอิซักโอ้โห คนนี้นะถือว่ามีติดทีมไว้ไม่พลาด ยิงดีมากหาช่องดีมากนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เป็น2เกมที่โคตรเด่น คืออึ้งในการยิงมากๆอ่ะ คือตกใจอ่ะคือมันยิงแรงขนาดที่แบบยิงตรงกลางโกและโกเซฟไม่ได้อ่ะนะฮะ นี่คืออึ้งเลยนะอิซักลูกที่2ของเกมที่2เนี่ยอึ้งเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะบอกเลยว่าคนที่สุดจริงนะยิงไม่ยิงคือโหดสุดๆอ่ะนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.